ว่าจะไปไหน
เอา
เนี่ยถึงเวลาเราต้องพาตามทำหน้าที่ ตลกนี่ตลกว่าแม่นผู้มาดึงเงินลอกกันนี่ มันก็หลายเดือน อ๋อ
เอาคือว่าเฮ็ดได้เบิดซุอย่างซั่นน่ะ
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
เขาไว้แต่แขนข้อบ่
อยากตายเด้อ คนไว้เอ้ย หัวแดงหัวดำไม่เลย มาเด้อ
เอาแม่ดึงทำแม่
ดึงยังไงครับนี่ ดึงยังไงบอก
ดึงลงมันดึงขึ้น
อ๋อ
เออ ดึง
ประเทศไทยรวมมาเนี่ยชาติไทย เป็นประชารัฐ ทำไมมึงมาช้าแท้ โอ้
โอ้
ไปนอนหลาไปไม่ยังหรอก เร็ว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 ต้องรู้กันนะ เจ้า อันไหนไม่ต้องเล่น เจ้าไม่ถุงว่ามือไม่ไปเรียน้
โอ
เจ้าไม่ถุงว่ามือไม่
เดี๋ยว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 เสียกทางนี้มันดึงอยู่นั่นเห็นบ่นั่นแสดงว่ากันไปดึงเสียกตัวนั้นไว้เนี่ย ปีนเดี๋ยวบ่ต้องไป ให้ปิงปิงรับผิดชอบบ่ต้อง
เต้
อยู่ทางปิงปิงก็ต้องรับผิดชอบนั่นแหละเสียกอ่ะ ขึ้นไป
นี่ผมปีนเลย นะ ยังแกชัว
พุ่นแม่เสียกมัน เอ้าคือบ่รับผิดชอบของเจ้าของเดี๋ยวนี้
โอ้มันเก่งใจมันหนาทีมัน
โอ
ที่ว่าลวกแล้วมันลวกหนาทีกันอีก
้
ผม
อืม
โอ้ตาย
พ่อ
โอ้คอนวอยใหม่ ผมเลย
อยากเลยพ่อสองงานกูเลยเผา
ฮะ ว่าอะไรครับ โอ้ยยายแดงหัวลอย
เลยพ่อสองงานกู ที่อันนี้จากันเนี่ย
เบิ่งยางตายออกชักลอกเข้าเดี๋ยว
ขึ้นก่อน
โอ้
ก่อนแน่ปิง
ฮะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
นี่เลย
ดึงขึ้น
ขึ้นไป
เดี๋ยว
หูจักบ่ขึ้นมา ดึงขึ้นได้ว่ามันค้นขึ้น
ถึงไรวะ
เออ
ขึ้นหลายเติบ
โอ้ย กูก็บอกกูอยากทำ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอเค เดี๋ยว แต่ก็มาขึ้นเขาบอกดึงเชือกออก โอ้ย เจ้าไก่กระลำก่อนใจนะ เป็นคุยต้องไม่อยู่เนี่ยคอย
อันนี้ป่วยตึมเฮ้ว่ามันสิป่วยตึมอีหลีบ่
คุยกันไป ประเทศไทย กูจะลองเพลงสัตว์ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
กูลองเพลงสัตว์กับหลังเล่นเนาะ
เอามีดให้นะ
พี่โย
เอามีดหน่อยนะ
มีตัวไทยเยอะมัน
เอา โอ้ยระบบ มัดตายตัวนี่
บ่บ่บ่หูกระต่ายมันหลอกครับ
เรียบร้อยเลย
เออนี่ละกูเดี๋ยวว่ามันมีอะไรเนี่ย
ผู้ใดผู้งามมามีดให้ได้เพื่อน
เอามีอะไรเร็วมีตังเร็ว
เสียกมัน
น้องเบี้ยวเฝ้า
มาฟังนี่ได้
เบี้ยวเฝ้ามาเลยที่เทปเอามีอะไรอ่ะ
มันปิวว่าตอนไหนบุนี่
ใส่อย่างไรไปใส่ให้คุณนั่นดิ
โอ้
แพรวพราวน้อย140
คืออ่านหันแต่ว่าไอ้นี่
เพราะว่าบุญไง
แก้ได้บ่แซ่อัน แซ่
บ่
มื้อนี้ส่งนี่แต่ว่ามื้ออื่นเขาโรงพยาบาลนะ
อ๋อผมมีครับตายขึ้นแล้วนี่ไม่อยากแล้วผม
โอ้โหโอ้โห ปัดเด้อ
ขอโทษ หานี่เกิดปีนี้
นี่เกิดปีสร้าง
มันเกิดปีนี้ หัวเล็กดี ละ
โอ้แม่นบ่ล่ะจับดีเด้อล่ะ
ใช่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 โว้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 
ภาษาเดียวกัน
เออใช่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 
เออโอ้ยปาดข้างเดียวปาดข้างเดียว
บอก
เอา ชักลงน้ำข้นเลย เอา
มึงหักมึงอย่าปอบมึง
<laughs>
เดี๋ยวคอยลงก่อนนะพี่
ก็บ่ชักคนลงน้ำรถจริงๆ
เฮ้ย มึงนี่เรียนกูถามไหมมึงอยากขึ้นยังไงบ่มึงลงยังไงสอนกูน่ะ
เอามาอยู่ระดับข้อดีแล้วพอว่าไหมปิงปิงเออ
ฮะ สอนกูเนี่ย
เออ
สอนกูบ้างไงห้ามมึงห้ามป่วยมึงใส่กูเย็ดแค่
อันนี้นี่ลง
โอ้ โอ้ โอ้ยไอ้นี่สลาดด้วยให้เขาสอนมานะ
สอนฮะบ่ห้ามมึงไผ่มึงป่วยกูจะเย็ดแทนมึงเลย โอ้เดี๋ยวดิ โอ้โห กูบึกนะกูบึกนะ กูก็เจ๊งนั่งนะ เจ๊งจ้างมา เจ๊งจ้างเชี่ยงเมียงเราไหม โอ้ย จะมีมาเยอะจะมีมันไม่ลงไปวะ มันแรงมากไม่แรงเจ้าว่ะ เจ้าถุงมัว
เจ้าถูกกระบัว
ตายที่มันตายตายที่มัน ที่มันตายตัวไปกันตาย ตายครับคุณเนี่ย จ้ะคุณน่ะ พ่อว่าไหน เอา เฮ้ยพี่เบียร์ ตายยังวะ โอ้ยบัดเนี่ย พอ
โอ้ยเบียร์ช้า เฮ้ยเบียร์ช้า
เจ้ามาตีบอยตีใบไม่อยากจะอยู่ลงเดียวไป เจ้าว่าก่อนไม่จองไม่จะลงไป ฟังเจ้าไม่ปั่นเอาแดง ฟังเจ้าไม่เอา จุงงูไหม เจ้ามามั่งไม่เห็นมันจุงงูฟังเจ้าเลย
เพียงใดเพียง
พ่อเลยครับพ่อ
พอแล้วบ่
ฮะ
พอแล้วพอแล้วเนาะโอเค
โอเคป่ะ
โอเคเอา
โอ้
โอ้
เอาแรง
ถามพ่อใหญ่แดงดู
นี่
ผ่านงานบ่นี่
ผ่านบ่
รับบ่
รับบ่
รับครับรับรับ
คนไว้ไหม
บ่แม่นหัวหน้าไหมครับนี่
หัวหน้ายัง
หัวหน้าคอนวอยไหมครับมาใหม่
โอ้
ผมมาดิปัน
ไปหัวหน้ายกไป
ไม่ปันเป็นนักร้องไอ้นั่นสอง อันนั้นคู่ตลาดอัน ปันนัน ยังก็ดำ
ดำ
ดัชกร อันนี้ผมที่ปันแดงดัดตันดาน
โอ้ไอ้นี่แม่งปวดแล้วแดงดัดสันดานมา โอ้
อันยังก็ ออยจันหนูนี่ทิพย์นะ
แม่นครับ
ที่ภาพไปแบบว่าออยจันมาพอพวกนี้เลย
ครับผม
เห็นปะตั้งแต่ย่างแล้ว แดงดัดตันดาน คู่จะร้ายปั๊มดำอัน
ผู้ใดพี่เลี้ยง
ผมเห็นแล้ว
เนี่ย
เขาเนี่ย
โอ้ย
คู่จะร้ายคนปั่นดำดัดตะกอนแล้ว
มันสิบ่ตกรอบตั้งแต่รอบแรกพุ่นติ ฮะ
นายพยาบาลกันที่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเป็นคอนวอยอยู่อีก2 ปีวันนะพ่อกันที่ว่าเก่าซะ
นี่ยัง
เจ้าสิเอาอยู่บ่คนวัยรุ่นนี่พ่อใหญ่แดง
เอาครับเอาครับ
เอาอะไรมาโถเห็น
เจ้าบ่คิดยากย่ำไปนั่งรถบ่
มันเป็นครับเวลาให้ผู้ใดนี่พลังเสียงดีมากเลยครับ
โอ้
บักหัวแดงนี่แล่นหัวต่ำต่อข้อต่ำไม่เลยครับ
โอ้ยหัวต่ำต่อข้อต่ำไม่ เอาลองให้พ่อใหญ่แดงดูเอา เออ
งานไว้เดี๋ยว มันให้เห็นมันให้พระแจกมันต้องงานง่ายงานเด้อ งานมันหอนแต่เสียแก่เด้อ
เอากระทดสอบเทียบเบิ่ง โอ้
เร่ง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  มามา ตัว ตีบทีใบตัวมันจะเมียนแล้ว
โอ้
ขนาดหัวแดงนอนอยู่ในห้องแท้ๆพุ่งลาวมาเลย
โอ้ยเอินหามันมา
โอ้โหบ่อันเด้เพิ่นสลาดว่าหั่นเพิ่นใส่เขาให้เขาซ้อมให้เบิ่งว่านะ
เจ้าว่าเหรอ
เทศให้เบิ่งน่ะ
เห็ดเนี่ยเบิ่ง เขาเป็นก้อนเนาะมาวัวขึ้นเนาะ
เป็นหัวหน้าบ่ต้องบายหยังเห็นบ่ครับ
เอ
แต่งหนาเลย
เออเป็นหัวหน้าบ่ต้องบายหยัง
โอ้ย
เขา
หายอย่างเดียว
เงินเบิกมื้อละ200-300ก็สิเบิดละเจ้าอ่ะ ก็สิเป็นหัวหน้ารุ่นเนี่ย
เมียเลยบันเมียเลย เมียนอนเลยบัน
เบิกเงินมาได้เอาเงินมาไว้นี่ ซื้อมาว่ามากินก่อน
เมียใส่
เมียหมดแล้วบ้านประทุนแล้ว
เอาไปอยู่บ้านพ่อทุนบ่
ครับ
บ่ได้อยู่บ้านพี่บ่
บ่
เอาเป็นหยังก็ย้ายไปบ้านพ่อทุน
มื้อนี้วันพระใหญ่ครับบ่อยากอยู่
เขามาอยู่น้ำ
โอ้
วันพระใหญ่
ดีมาอยู่น้ำแล้ว
วันพระใหญ่พ่อ วันพระใหญ่บ่อยู่นี่อยู่บ่ได้ฮ้อน
ว่าไปเบียร์เนี่ยบันเอา
อืม
ไปแล้ว
โอ้
มาน้ำเอกเบียร์
ไปเอารอด คอนวอยใหม่ ขึ้นยาก ขึ้นยากย่ำนั่งรถนั่งล่าสะดอกพ่อใหญ่แดง เออ เอาไปตัว
ครับผมครับครับครับ
โอ้พอได้มีสีสัน เอาหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอยู่ในคลิปนี้ครับถือว่ามื้อนี้หลังจากที่ พากันซ้อมแล้วก็ ทีมงาน ได้เก็บสิ่งเก็บของเตรียมความพร้อมครับพอกันมื้ออื่นนะครับในการซ้อมต่อนะครับจากนั้นมื้อนี้ก็ ฝากพี่น้อง FC แฟนคลับมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำ ครับเป็นกำลังใจให้ลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินบ่ว่าสิเป็นนะครับเวทีวงใหญ่แล้วก็นี่คือเวทีเพื่อเตรียมนะครับไลฟ์สดแต่ละ EP อยู่ในบริเวณบ้านพักของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำขอบคุณ FC แฟนครับขอบคุณ นะครับทุกการติดตามเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามนะครับบ่ว่าสิเป็นทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดเพชรลำเพลิน Official นะครับทางเพจเพชรลำเพลินครับสำหรับ คลิปนี้ ก็คงเชียไว้ซ้ำนี้ครับคลิปหน้า ก็จังว่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ